ของอันนี้ อย่างนี้เดี๋ยวขอก่อนของผู้บริหารน่ะเขาถ้าเขาพูดอ่ะเขาจะรู้เสียงเนาะ ก็อาจจะสามของเขาไม่ได้เนาะแต่เดี๋ยวให้ฝากตัวแทนไป เอากล้องหลังแบบหรือใครที่มันบีบเสียงได้อะไปสามเขาต่างหากแล้วส่งให้เพื่อนๆเราแล้วกัน ดีไหม ได้ไหม เพราะทุกคนก็จะได้เหมือนกันไง แต่เสียงไง บีบเสียงนะ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ก็เดี๋ยวกล้องเดี๋ยวนอกรอบคนหนึ่งไง นะไปบีบเอา มา โอเค
พี่กันวันนี้พาพี่ลีซอมาทำอะไรคะ
ครับก็ได้ทีมงานคุยกับทางทีมทางพี่ลีซอไว้บ้างนะครับว่าเรื่องของภาพที่ออกมาว่าหนึ่งเนี่ยเขาเป็นผู้เสียหายหรือเขาเป็นแม่ทีมกันแน่นะครับทางเมื่อวานหรือเมื่อวานก่อนเนี่ยทาง ภรรยาของทางพี่ลีซอเนี่ยก็มาแล้วแล้วก็ได้สอบกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้วนะครับวันนี้พี่ลีซอเนี่ยเดินทางกลับจากต่างจังหวัดนะครับวันนี้ก็ จะได้ให้มาพบกับทางเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อยืนยันในส่วนของความบริสุทธิ์ใจนะครับแต่เบื้องต้นผมได้คุยแล้วนะครับคือของเขาก็ยังไม่ได้ปล่อยออกแล้วเขาก็ไม่ได้หาลูกข่ายเพิ่มเลยนะครับก็ผมก็มองว่าเขาก็อาจจะเหมือนคนทั่วๆไปที่เปิด dealer แล้วก็อาจจะไม่ได้ปล่อยของอะไรนะครับนะแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่ผมพามาก็คืออดีต ที่เขาอ้างว่าเป็นอดีตผู้บริหารนะครับเมื่อกี้เนี่ยหลังจากที่เราอยู่ในรายการนะครับนะของโหนกระแสทาง สอบสวนกลางติดต่อมาเลยว่าอยากได้คนนี้มากนะครับก็ผมก็พามาตามที่ ท่านประสานไปนะครับเพราะว่า เวลานี้สิ่งที่เขาอยากได้คือคนที่มีข้อมูลเชิงลึกคนที่เข้าใจกลไกด้านในนะครับแล้วก็ พร้อมที่จะให้ข้อมูล วันนี้ผมเชื่อว่ามีคนหลายคนที่พร้อมจะให้ข้อมูลแต่บางท่านอาจจะยังเข้าใจว่าเอ้ยแม่ทีมมันตัวดีแม่ทีมเนี่ยมันตัวแสบนะครับแต่ผมบอกเลยครับว่าการที่เราจะเข้าไปถึง จุดที่อยู่ด้านบนที่สุดเนี่ยต้องไปหาจุดที่มันใกล้กับด้านบนที่สุดถ้าจะเอาแบบว่าคนเนี่ยมาหลายๆร้อยที่เป็นคนที่อยู่มาปลายๆระดับล่างๆแล้วเนี่ยการที่จะเข้าไปถึงคนที่อยู่เบื้องหลังจริงๆเนี่ย อาจจะไปไม่ถึงฝันนะครับแต่ถ้ามีคนที่อยู่ ที่บอกเป็นแม่ทีมต่างๆเนี่ย เขามาอยู่ฝั่งเราหรือมาให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ นะผมเชื่อว่าเราก็มีโอกาสที่จะไปได้ถึงฝั่งฝันนะครับนะก็ ฝากทุกคนด้วยแล้วกันสำหรับใครที่กำลังด่าแม่ทีมอยู่วันนี้ การที่เราจะไปด่าเขาก็ เป็นไปได้ช่วยกันพูดคุยให้เขาเนี่ยมาให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะเพื่ออ่ะหนักอาจจะเป็นเบาหรือเบาอาจ จะทุเลาได้นะครับนะก็ให้เข้ามาให้ข้อมูลกันนะครับ
รีซอร์จะมีอะไรจะพูดไหมฮะ
ในส่วนของพี่ลีซอค่ะ
ครับ ก็วันนี้ก็อย่างที่พี่การบอกก็คือมาแสดง จุดยืนชัดเจนว่าเป็นผู้เสียหายนะครับไม่เคยมีการเปิดบิลหรือว่าไปส่งต่ออะไรใดๆเพราะผมเองก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้มากเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็คือเหตุผลที่ได้มีโอกาสไปเจอกับคุณพอครับที่ได้ถ่ายรูปด้วยกันเนี่ยก็คือผมได้รู้จักกับแม่ขายคนหนึ่งซึ่งรู้จักกับน้องเขาเนี่ยเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะเข้ามาที่บริษัทนี้ พอเขาเข้าไปแล้วเนี่ยก็มีโอกาสพูดคุยกันเรื่องของที่ตรวจ ATK เพราะที่บ้านทำกับคุณภรรยาทำ ATK อยู่อะไรเงี้ยเขาก็อยากจะซื้อ ATK จากเรา ก็เลยมีโอกาสพูดคุยว่ามาเป็นจำนวนเยอะก็เลยอยากจะชวนไปคุยที่ออฟฟิศอย่างเงี้ยจะได้มีโอกาสคุยเผื่อไม่ได้มีโอกาสเจอคุณพอด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยได้เข้าไปเพราะว่าเราก็หวังว่าเราจะได้มีโอกาสได้แบบทำธุรกิจขาย ATK กับเขา ซึ่งเสร็จไปถึงที่ออฟฟิศเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเรื่องของเป็นการพูดคุยเรื่องของเขาซะส่วนใหญ่ ATK ก็ไม่ค่อยได้พูดคุยเท่าไหร่แล้วก็ มีการแนะนำบริษัทข้างหน้าก็จะมีรถซุปเปอร์คาร์จอดอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็สไตล์น่าจะคล้ายๆกับทุกๆคนที่โดนเหมือนกันก็มีการโน้มน้าวพูดคุยพาขึ้นไปห้องข้างบนห้อง VIP ข้างบนพูดคุยแล้วก็เอาสินค้ามาให้ลองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยฮะแล้วก็แนะนำชักชวนอะไรเงี้ยแล้วของเราเนี่ยด้วยความที่เราก็ รู้จักกับน้องอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเหมือนกับก็ช่วยน้องในมุมหนึ่งก็ว่าก็สมัครไปไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแล้วก็เผื่อได้ของมาทานด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยก็คิดแบบนั้นไปเพราะว่าจริงๆแล้วภรรยาผมก็เขาชอบแบบรักสวยรักงามแล้วผู้หญิงอะไรเงี้ยเขาก็อยากได้คอลลาเจนอะไรเงี้ย ก็มาทานสุดท้ายก็ได้เปิดบิลไปอะไรเงี้ยครับในจำนวนนั้นอะไรเงี้ย ซึ่งพอเหมือนไปอยู่ตรงนั้นแล้วนะมันก็เหมือนก็โดนหล่อล้อมอะไรต่างๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอตอนแรกจะไม่มีคุณพอนะครับ พอเหมือนกับเราเขาเรียกอะไรโอนเรียบร้อยอะไรเงี้ยก็ถึงได้มีโอกาสเจอคุณพรหลังจากนั้นแล้วก็เขาก็ได้เจอแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวเลยนะครับมีโอกาสแค่พูดคุยทักทายนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนก็เอาเราไปถ่ายรูปที่รูปที่ทุกคนเห็นในสื่ออะไรเงี้ยก็แค่นั้นเราก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลยหลังจากนั้นอะไรเงี้ยฮะแล้ว
เปิดบิลไปเท่าไหร่
250,000ครับมันจะมีมันเป็นโปรโมชั่น
แสดงว่า เขารู้เป็นคุณรีซอร์ก็เลยขอพบคุณพอก็อยากเจอคุณรีซอร์เองเลยไหม
ผมไม่แน่ใจแต่คิดว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นถ้ามองณตอนนี้นะครับมองย้อนกลับไปก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เหมือนเอาเราเข้าไปเพื่อที่จะแบบอะไรแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะเพื่อถ่ายรูปเพื่อโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยพอลงมาข้างล่างก็เหมือนกับเราไปถ่ายรูปกับตัวแทนของเขาหลายๆท่านที่อยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยซึ่งเราก็แบบ ก็ยังไม่รู้ว่ามันอะไรยังไงแล้วก็แต่ก็ถ่ายรูปไปแล้วอะไรเงี้ยฮะประมาณนั้น
แล้วมีการขออนุญาตไหมถ่ายรูปแล้วจะเอารูปไปทำอะไรเขาบอกเราไหม
ไม่ได้บอกฮะแต่ก็เหมือนกับ ด้วยความที่เราเองก็ผมก็เป็นคนง่ายๆกับอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสมากก็โอเคก็ถ่ายไปเหมือนกับเพราะอย่างสมมติอย่างกับแฟนคลับที่เราเจอแฟนฟุตบอลอย่างเงี้ยเราก็ถ่ายรูปได้ทั่วไปอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนั้นเลยครับณตอนนั้น
แล้วก่อนที่เราจะเปิดบิลเนี่ยเราได้สอบถามความเป็นไปเป็นมาของบริษัทไหมหรือว่าเรารู้อยู่แล้วว่าบริษัทเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือก็เลยไปเปิดบิลเลย
อย่างที่ทุกคนบอกเราก็มองว่าเรื่องเราไม่ได้พูดคุยสอบถามขนาดนั้นแต่ว่าเราก็เขาจะแนะนำสินค้าอะไรเงี้ยก็คุยเรื่องสินค้าไปแล้วก็ก่อนที่จะเปิดบิลก็อย่างที่เราเห็นก็จะมีแบบพวก ดาราอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าทุกคนคง เบอร์ใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยก็เช็คกันมาแล้วแหละอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบก็เหมือนมีความเชื่อถือน่าเชื่อถือประมาณนึงอะไรเงี้ยก็เลยได้เปิดไปครับ
ลักษณะของการแนะนำนี่คือเป็นลักษณะของการชักชวนให้มาลงทุนชวนคนเข้ามาหรือว่าแนะนำแค่สินค้าอย่างเดียว
ณตอนแรกเนี่ยก็คือมันเอาสินค้ามาให้ลองอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับเราซื้อแล้วก็เหมือนกับคิดว่าจะได้ของมาไปทานอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ของยังไม่ได้ของอยู่ในสต็อกก็บอกว่าเป็นการเหมือนกับ service ให้เราว่า เอ้ยพี่ไม่ต้องห่วงเรื่องสต็อกนะไม่ต้องเอาไปกองที่บ้านเยอะๆถ้าพี่จะส่งให้ใครหรือจะ อะไรไงใครมาซื้อของพี่เนี่ยก็เดี๋ยวพี่บอกเราเดี๋ยวทางเราส่งให้อะไรเงี้ยก็จะเป็นเคสเหมือนกับทุกคนที่เจอครับก็ไม่ได้สินค้ามา
เปิดบิล dealer เนี่ยมันจะต้องหาคนมาต่อของเรานี่มีไปหาคนมาต่อไหม
ครับ ไม่มีเลยครับพอหลังจากที่เรา เปิดบิลเสร็จแล้วถ่ายรูปไปเสร็จแล้วเรากลับมาเนี่ยที่บ้านเราก็มาเหมือนก็ถึงจะได้มาเช็คอีกทีนึงว่าสินค้าอะไรเป็นยังไงก็เข้าไปดูตามพวกแอปพลิเคชันที่ขายของเนี่ย เราของเราเนี่ยมันราคาหนึ่ง แล้วของเขาเนี่ยที่อยู่ในแอปเนี่ยเราก็ไป search ดูเนี่ยมันก็เป็นอีกราคาหนึ่งที่ต่ำมากเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วการที่เราจะขายของเนี่ยโอเคถ้าขายปลีก มันก็ขายได้แค่บางชิ้นอะไรเงี้ยมันก็ต้องขายแบบนี้เขาบอกคือต้องไปหาคนมาซึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของเราแล้วเราก็ไม่ได้แบบอยากจะไปทางนั้นอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีการเริ่มอะไรทั้งสิ้นอะไรเงี้ยไม่ได้คุยอะไรใคร
ที่บอกว่าได้เจอคุณพอแล้วคุยกับคุณพอแค่ครั้งหนึ่งเนี่ยที่คุยกันเนี่ยคำพูดที่คุยกันเป็นลักษณะแบบไหน
ครับ ก็เป็นการทักทายทั่วไปเลยฮะทักทายสวัสดีครับอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับก็เป็นแบบเหมือนน้องที่สนิทที่รู้จักกันเนี่ยเขาก็จะเป็นการแนะนำว่านี่พี่รีซอร์ด้วยนะครับโอเคก็เหมือนกับแบบยินดีที่ได้นี่นะได้เหมือนกับตอนนั้นคือเหมือนยินดีที่จะได้ร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณแค่ทักทายไม่ดีกี่คำไม่ได้พูดอะไรกันเยอะอะไรเงี้ยฮะ
ก็มีข้อเสนออะไรไหมฮะมาตอนพบคุยกับคุณพอลตอนนั้นนะ
ไม่มีข้อเสนอใดๆครับมีแต่แค่ตอนนั้นก็เหมือนชวนว่าแบบต่อไปแบบเขาชอบขับโกโก้คาร์อะไรเงี้ยเผื่อได้มาแบบ จอยกันขับรถเล่นกันหรืออะไรกันอะไรประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งสุดท้ายมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย
มีได้บอกว่าจะให้เรามาเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าจ้างให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ไหม
ไม่มีครับตอนนั้นยังไม่มีอะไรครับ
ตอนที่เข้าไปเนี่ยหน้าบริษัทเนี่ยซุปเปอร์คาร์จอดอยู่เยอะไหมคะแล้วเราเชื่อไหมมันเป็นของบริษัทจริง
ก็ประมาณหนึ่งไม่ได้เยอะมากครับ 3-4 คันเพราะตอนผมถ้าจำไม่ได้ผมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมไปตอนประมาณช่วงหัวค่ำแล้วเริ่มจะมืดแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยมีใครอยู่มากอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ณตอนนั้นมันก็ดูเหมือนกับณตอนนั้นเนี่ยมันก็ดูเหมือนน่าเชื่อถือนะอะไรเงี้ยครับ
วันนี้จะแจ้งความในส่วนไหนครับ
ก็เป็นผู้เสียหายครับมายืนยันว่าเราเป็นผู้เสียหาย แล้วก็ไม่ได้มีการเปิดบิลใดๆหรือเป็นแม่ข่ายหรืออะไรทั้งสิ้นอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันก็ด้วยความที่เราก็อยู่ตรงนี้ด้วยแล้วพอมันมีภาพออกมาเนี่ยผมก็อยากชี้แจงแล้วก็ผมก็ขออยู่ฝั่งผู้เสียหายชัดเจนครับผม
หลังจากที่ไปถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
ขอถาม
หลังจากนั้นเราเห็นรูปนี้อีกไหมคะ หรือว่าเพิ่งจะมาเห็นตอนนี้เลย
ไม่เลยครับแต่ว่าคุณพอเขาเป็นคนโพสต์ในโซเชียลมีเดียของเขาก็เพิ่งจะมาเห็นนี่แหละผมก็เพิ่งนึกได้ว่าอ๋อผมเคยถ่ายรูปกับเขาไว้นะอะไรเงี้ย
การโพสต์มีการขออนุญาตก่อนไหมหรือว่าไม่เกี่ยวเลย
ไม่เลยครับก็เหมือนเขาพอหลังจากที่เจอกันเสร็จเขาเหมือนก็โพสต์เลยอะไรเงี้ย
แสดงว่าเขาเจอคนมีชื่อเสียงขอถ่ายรูปก็จะโพสต์เป็นอย่างนี้ป่ะฮะ
อันนี้ไม่แน่ใจถ้าในเคสคนอื่นนะครับ
สินค้าที่สต็อกเป็นสินค้าอะไรครับ
ในของผมเนี่ยคือเหมือนพอเราเปิดไปเนี่ยเราจะมีสินค้าลายตัวหนึ่ง ของผมรู้สึกจะเป็นน่าจะเป็น คอลลาเจนหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยใช่แล้วก็ แต่ว่าในเคสของเราคือเราสามารถที่จะสมมติเรามี10ลังเราสามารถที่จะไปเอาลังหนึ่งลังหนึ่งไปถ้าเราอยากได้สินค้าอื่นเนี่ยเราเอาของเราไปแลกมาได้อะไรเงี้ยประมาณนั้น
แล้วของคุณรีซอร์เปิดบิลกี่ลังครับคอลลาเจนกี่ลัง
ก็ในยอดนั้นนะผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นมีเป็น10ลังได้ไหมครับ10อะไรเงี้ยประมาณนั้น 250,000เลย
แล้วเมื่อของเราขายไม่ได้แล้วมีการติดต่อสอบถามเราไหมของขายไม่ได้เราทำยังไงต่อจะไม่ได้กันคุยไหม
ก็ คือผมก็ไม่ได้กะจะขายตั้งแต่แรกอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วคือเหมือนกับที่ตอนที่เปิดกันก็เหมือนกับน้องที่รู้จักกันอะไรเงี้ยฮะแล้วก็จริงๆอ่ะบ้านผมอ่ะอย่างคุณภรรยาเนี่ยจริงๆก็เขาเรียกอะไรเวลาเราไปเจอใครที่เป็นเพื่อนพี่น้องกันเนี่ยเราก็จะปากหนักไม่ค่อยกล้าปฏิเสธ อย่างบริษัทอื่นก็มาก็มีเหมือนกันแต่ว่าอันนั้นมันจะได้ของมาทานเลยอะไรเงี้ยครับเราก็มีก็แทบจะซื้อกับทุกคนอ่ะซื้อช่วยทุกคนซื้ออะไรเงี้ยแต่เราไม่เคยแบบไปสานต่อเรื่องของการไปขายต่อหรือไปแนะนำต่ออะไรเงี้ย
มองว่าตัวเราเองถูกหลอกไหม
ก็
ถ้าเรามองว่าเราเป็นผู้เสียหาย
บอกไม่หมดดีกว่าผมว่าไม่ได้บอกทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้แบบคือตอนแรกเหมือนตอนแรกเหมือนจะขายสินค้าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายตอนหลังเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะขายสินค้าแล้วเพราะขายสินค้าถ้าขายปลีกเนี่ยมันก็ขายได้แค่บางอันอ่ะมันก็นิดหน่อยอะไรเงี้ยถ้าสุดท้ายถ้าจะได้จริงๆมันก็ต้องแบบไปขายคนต่อ member ต่ออะไรเงี้ยประมาณเงี้ย
ตอนแรกมีความกังวลใจไหมครับ
คุณรีซอร์ไปเสียไปเท่าไหร่คะของคุณรีซอร์เสียเงินไปเท่าไหร่
220,000ครับเพราะยอดจริงมัน250,000แต่ว่ามันมีเหมือนโปรโมชั่นอะไรสักอย่างเนี่ยลดไปอีก
220,000 รวมภรรยาด้วยไหมคะ
อันเดียวกันครับ
อ๋อก็คือทั้งคู่ 200,000
อันเดียวกัน ใช่เพราะจริงๆจริงๆอ่ะเขาจะรู้จักกับคุณภรรยาก่อนพอคุยเรื่องธุรกิจเนี่ยคุณภรรยาก็จะพาผมไปด้วยเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยพอได้คุยกันเขาเห็นเป็นเราก็คือก็เหมือนกันแนะนำแล้วก็ปิดจบ ตรงนั้นอะไรเงี้ยก็เหมือนอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็ ปฏิเสธยากอะนะแล้วเราอย่างที่บอกว่าบ้านเราก็ มันเราไม่ค่อยปฏิเสธอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราแบบรู้สึกกับปากหนักรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรเงี้ยพี่น้องกันอะไรช่วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ตอนแรกมีความกังวลใจไหมครับว่ามีรูปเราปรากฏในโซเชียลว่าเรามีส่วนในกับคุณพอลด้วย
ก็จบ ไม่กังวลเลยครับไม่กังวลเลยเพราะว่า ก็อย่างที่ผมเล่าคือผมไม่ได้ทำอะไรหลังจากนั้นอีกเลยอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของเราแล้วก็มันแบบ มันเราไม่ได้กะที่จะไปต่ออย่างเงี้ยแล้วด้วยพอไปเจอเคสที่แบบของถูกกว่าอะไรต่างๆแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนกับคนมันขายเยอะแต่เหมือนแบบของมันลดราคาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันกลายว่าไม่รู้เราไม่รู้มันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าหรือเปล่ามันก็เริ่มมีกระแสตอนนั้นมาแล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบ เราไม่ยุ่งดีกว่า
คือตอนนั้นก็สงสัยอยู่แล้วด้วย
วันนี้ของอยู่ที่บ้านใช่ไหม
นิดนึงครับนิดนึง ก็ที่อยู่ที่บ้านมีบ้างครับเพราะเราก็เบิกเราก็เหมือนกันเรียกเบิกสินค้ามาบ้างอะแต่ว่า พอเอามาก็แค่ประมาณสัก 2-3 อย่างเงี้ย
ยังอยู่ที่เขาอีกเหรอตอนนี้
ที่เหลือก็ยังมีอยู่ครับ
อยู่ที่เขาเท่าไหร่ฮะเยอะไหม
ก็เราเบิกมาแค่ 2-3 เขาเรียก 2-3 ลังอะไรเงี้ยพอเอามาแล้วมันก็ ขายเราไม่ได้กะขายอยู่แล้วเราบางทีเราก็ไปแบบเราไปงานอะไรบางทีเราเจอเพื่อนพี่น้องเราก็แบบแบ่งกันทานอะไรเงี้ย
แสดงว่าตอนนี้อยู่ที่เขายังมีบางส่วน
มีครับมีครับ
เยอะเยอะมากไหมฮะ
ก็น่าจะมีหลายหลายลังอยู่นะครับ
ตอนที่มีข่าวทำไมเราถึงไม่ขอเบิกไปคนอื่นทำไมเขาอ้างมีคนขอเบิกเยอะ
ณตอนนั้นเหมือนเรา รู้สึกว่าเราอะ คือตั้งแต่แรกเราเหมือนเราจะช่วยเขาอะครับเราไม่ได้กะว่าจะทำอะไรหลังจากนั้นอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ เราก็ตกลงยินยอมกับเขาไปเองอะว่าเราจะแบบ จะลงทุนกับเขาจะเหมือนจะมาแบบมา สมัครอะไรกับเขาอยู่แล้วเงี้ยก็เลยแบบ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบไม่ได้กล้าที่จะแบบออกไปพูดหรืออะไรไปบอกเขาว่าเฮ้ยต้องอย่างนั้นอะไรอย่างงี้นะเพราะเราก็แบบเหมือนเราหลังจากนั้นมาพอเรารู้สึกว่าเราไม่โอเคกับมันแล้วเราก็ไม่ยุ่งเลยแล้วก็ทิ้งเลยแล้วก็ไปทำอย่างอื่นโฟกัสกับสิ่งอื่นอะไรเงี้ย
เราไม่แต่ได้เงินเลยครับแต่ได้ของที่แบบเสียตังค์
ณตอนนั้นมันก็ ตอนนั้นก็ไม่ได้ถึงขนาดเขาเสียดายขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เหมือนว่าก็เรายินยอมเองอะไรเงี้ยประมาณนั้นเรารู้สึกอย่างนั้น
หลังจากข่าวนี้เป็นกระแสรู้สึกตกใจมากไหมครับกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ก็หมายถึงว่ากับตัวผมเองหรือว่ากับข่าวอะไรเงี้ย
กับข่าวกับข่าว
กับข่าวก็ไม่ได้ตกใจอะไรเท่าไหร่เพราะว่าผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ ถ้าเขาทำอย่างนั้นจริงๆเขาก็ต้องยอมรับกับผลกรรมผลที่เขาทำอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าก็สุดท้ายก็อ๋อโอเคเราเคยแค่รู้แค่ว่าเราเคยลงทุนนะแต่ผมเองอาจจะไม่ได้ออกมาพูดแต่ว่าเราผมเจอคนที่รู้จักใกล้ชิดเนี่ยเวลาผมเห็นพอเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยผมก็จะบอกทุกคนนะเฮ้ยผมเป็นผู้เสียหายนะเฮ้ยผมก็นี่เหมือนกันนะอะไรก็จะเล่าให้คนอื่นฟังอะไรอย่างเงี้ย
แล้วลีซอร์เป็นคนมีชื่ออย่างเงี้ยแล้วเรามีชื่อเราไปโยงไปถึง
ครับ
ตัวบริษัทมีภาพเราโยงไปถึงบริษัทเนี่ยมันส่งผลอะไรกับตัวเราบ้าง
ครับ ก็ไม่นะครับเพราะว่าเรารู้ความเป็นจริงอยู่แล้วรู้ว่าเราทำอะไรหรือไม่ได้ทำอะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้กังวลเท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรกับสิ่งกับตัวผมมากขนาดนั้นครับ อาจจะมีคนเป็นห่วงมากก็ได้ครับมากขึ้นถามไถ่มากขึ้นอะไรเงี้ย
พี่ซอได้คุยกับ
ได้ติดต่อไปยังคุณพอบ้างไหม
แม่ขายที่
ไม่เลยครับ
เราซื้อมาไหมฮะ ปัจจุบันอะที่บอกว่าเป็นน้องที่สนิทปัจจุบันได้คุย
ก็ไม่เคยคุยกันเรื่องนี้อีกเลยครับไม่คุยเรื่องว่าเราก็เหมือนที่บอกเราก็แบบ ช่างมันเถอะเราก็ปากหนักด้วยอะไรเงี้ยเราก็ช่างมันอะไรเงี้ยแบบก็มีแบบว่า ได้เจอทักทายบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็จะมีแบบ พบเจอบ้างบางครั้งที่แบบอะไรเงี้ยก็แต่ก็ไม่ได้แบบพูดคุยกันเรื่องนี้อีกเลยเพราะเราเองก็เหมือนกับ ก็เราเขาไม่พูดเราก็ไม่รู้จะพูดไงก็ช่างมันอะไรเงี้ย
เราผิดใจกับพี่น้องเราเลยไหม
ก็ไม่นะครับเพราะเราก็เหมือนกับว่าเราก็ เหมือนเราช่วยกันไปอะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรเนาะ
ครับผม
นี่อัปเดตในเรื่องของจ่ายเงินคืนมาหน่อยได้ไหม ก็อย่างนี้ทางเมื่อวานเนี่ยเหมือนทาง บอสนะครับนะก็ผมมีหลายเคสเลยจริงๆวันนี้จะมีเคสมาด้วยนะครับคือเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่เป็น อดีตนักกีฬาทีมชาตินะครับจากอุตรดิตถ์นะก็เดินทางมาพอดีนะครับก็เมื่อวานเนี่ยผมได้บอกในรายการนะครับให้ทางบอสดูนะครับทางบอสเนี่ยเขาเห็นก็ อยากเยียวยาอยากช่วยเหลือก็เลยให้อดีตไม่ให้ทีมงานเขาเนี่ยประสานมาขอเลขบัญชีของอดีตนักกีฬาทีมชาติขอแบบรัวเลยนะอยากจบเคสนี้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยก็คือโอนตังไปให้เคสละ 280,000 กว่านะครับตอนนี้เคสฝั่งผมเนี่ยได้ประมาณ4เคสแล้วที่ได้เงินคืนมา
ได้ครบไหมฮะ
ได้ครบเต็มจำนวนนะครับ 280,000 นะอันนี้ก็ แฟร์ๆนะครับเพราะว่าเขาบอกว่า กังวลว่าถ้าเคสนี้มาแล้วเดี๋ยวมันจะรุนแรงกว่าเดิมซึ่งผมก็แมนๆนะไม่ได้ไปทุบเขาไม่ได้เอาเคสมาแล้วบอกโหได้เงินแล้วมาร้องแร่แหกกระเชิงนะครับแฟร์ๆนะแล้วก็หวังว่าคนอื่นก็จะได้รับ คืนแบบนี้เช่นกันนะครับโอเคครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เฉลิมเฉลิมเอาไม้เดี่ยวให้หน่อยดิ เฉลิม
พี่คนเดี๋ยวอันนี้ จะใครจะบีบใครจะอะไร
ไม่ได้แต่ไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้
ไม่ใช่ใครของผู้บริหารใครจะสับไหม
ก็เดี๋ยวดิถามพร้อมกันเลยแล้วก็ไปหันหลังเอา เราจำไม่ไลฟ์สด
เอา งั้นพี่หลงคัดมานะเมเนจเอานะบีบนะต้องบีบนะ
ดีสิ